สวัสดีครับผม พบกับช่อง โรงงานทำบานประตูนะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูปุ๋ยที่ผมเอาไปฉีดมันสำปะหลังอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นปุ๋ยทางใบที่ผมใส่ นี่นะครับ ทางใบที่ผมใส่ผมใช้เป็นฮอร์โมนทางใบตัวนี้ครับผมเป็นปุ๋ยน้ำเป็นของบุญมาพันดวงนะครับผมไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ แต่จะให้ดูเฉยๆที่ผมใช้ เป็นโปรตีนพืช เขาบอกว่าดีใช้แล้วน้ำหนักดีหัวดี หัวดกหัวใหญ่นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมผสมก็คือนี่นะครับผม สูตรเป็นปุ๋ยเกล็ดสูตร สามสิบ สิบ สิบ ผมใส่น้ำยี่สิบลิตรนะครับผมใส่หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะที่เรากินข้าวครับ แล้วก็ขวดนี้ผมใช้สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใส่ก็คือนี่ครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง ผมก็ใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่มไปด้วยนะครับ และปุ๋ยทางดินที่ผมใส่ก็คือ ก่อนปลูกผมรองพื้นขี้ไก่แกบกับปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง ผมใส่สูตรสิบเฮ้ยสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ ใส่ระหว่างร่องครับผม